ครับเมื่อ ไถกลบตอฟางนะครับ เราจะใช้แทรกเตอร์รุ่นเล็กนะครับ ที่สามารถลงพื้นที่ได้นะครับ กันในเรื่องของเพดานการบิน ที่ทาง หน่วยงานภาครัฐจำกัดไว้นะครับ ก็น่าจะไม่เกิน 30 เมตรนะครับ นะครับในรุ่นในส่วนม้านะครับจนถึงรุ่น 135 แรงม้านะครับตัวที่สามารถนำมาใช้งานนะครับ ที่บ้านเราใช้กันเยอะก็จะเป็นแทรกเตอร์รุ่น L นะครับ หรือเป็นแทรกเตอร์ที่เราเห็น จัดใช้งานนะครับ ก็ในส่วนของแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ จุดเด่นหลักๆนะครับทำให้กับทางที่ขาล้อต่อนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านเบิร์ตนะครับนะวันนี้นะครับจากสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับวันนี้นำเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับสวัสดีครับคุณครูครับสุดยอดคุณครูสยามสุดยอดมากเลยนะครับนะช่อง3ได้สื่อช่องเจอแล้วนะครับนะ
นะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาถามทีมงานเราได้นะรถอัดฟางรถเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนนี้ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับ ท่านวรากรอินทแพทย์ครับท่านปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ก็ทำการขับรถไถกบนะครับ ขับง่ายครับ จริงๆอยากจะบอกว่าท่านมาลองแค่ครั้งเดียว ท่านขับเหมือนมืออาชีพนะครับนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่
จังหวัดท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับ ท่าน รองรมนนะครับเชิญชมประธานครับท่านผู้ช่วยประธานจังหวัดนะครับ ครับท่านประธานครับเชิญเลยครับ ครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับทั้ง 3 คันครับคันแรกนะครับ ท่านผู้ว่าประจำตำแหน่งอยู่นะครับ คันที่ 2 ท่านหัวหน้าศาลนะครับผู้พิพากษาท่านอัครทุกคนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ พอนับถอยหลังให้สัญญาณ ลากจนไปถึงเส้นนี้ใช่ไหมฮะ หมายถึงไอ้ นับเลยครับ นับเลย หนึ่งคน ผมดูแล้วนะครับ ใครที่ลากรถท่านหัวหน้าผู้พิพากษานี่นะ ท่านชลประทานดูหน้าเหนื่อยมากเลยนะฮะ อะไรนะ ขอสิบออก เฮ้ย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 ตอนนี้ท่านเกษตรจังหวัดไปแล้วนายผู้ว่ายังนิ่งนายผู้ว่ายังนิ่ง เดี๋ยวทีมงานได้ไหมฮะ เดี๋ยวนายเขาแข่งเสร็จแล้วนาย อำเภอคัดทางนะครับ นี่คือที่หนึ่งครับนะครับ รับเงินรางวัล 4,000 บาทครับ จากการแข่งขันมหกรรมกีฬาสนุกสนานคูโบต้าลากแล้วแจก 3,500 บาท ลากแล้วแจกครับจากคูโบต้านะครับ วันนี้ขอบพระ
จังหวัดไปแล้วนายผู้ว่าอย่างนี้นายผู้ว่าอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อ